ถ้าถ้ามันมาเฉลยทีหลังว่ามันอายุยี่สิบอ่ะ
ก็นั่นน่ะก็เสียงก็เด็กกับเด็กน้อย
ก็ ก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่าไอ้มันก็ยี่สิบ
นั่นมันไม่มีหรอกครับเสียงผมโอ้โหเสียงผมผู้ใหญ่กว่ามันเยอะอ่ะให้ไปยืนเทียบกันอ่ะ
ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
หกสามหนึ่งสองศูนย์สอง
ดึกๆชอบเล่นไม่ออกอ่ะ ตายให้ได้เลย โอ้ตีไปติดรถพอดี เนิร์ด สวย สวย
เอ้ยมันไม่มันไม่ตีแล้วนี่ไอ้โนเว โนไปโนเว โนของไป
ถ้าบอกมันเพื่อนเลยมันก็ให้มันทวิตหายไปนะ
เขาพี่ดัดเกี่ยวที่อะไรกับกู
อะไรผมไม่ได้อะไรเลยพี่เป็นอะไรเนี่ย พี่พ่ออยู่พี่เรียกผม
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
ใคร ใครอ่ะ โอเคโอเค
ตอนแรกเขาตกน้ำ
ก็บีบีบวามชิบหายเลยอะตอนเนี้ยบอกเลย
แล้วพี่เห็นร่องหนด้วยใช่
ไม่รู้อ่ะไม่เห็นกระพริบอ่ะกระพริบอยู่อ่ะ
แล้วมีพวกไม้เดินได้
ยังนะ
ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเรารู้
ตอนแรกเขาตกน้ำผมตกเองตอนนี้เขาดักน้ำผมอยู่
กูอยากรู้ว่าตัวกูเป็นยังไงวะตอนเนี้ย
มาช่วยผมหน่อยเดี๋ยวเขาดัก
แต่กูเห็นกระพริบ
ไอ้เหี้ยผมโดนโป๊โดนใครตีก็ไม่รู้
ตีออก
อะไรจุบอยู่
อืม เองก็ช่วยตัวเองดิพี่ช่วยเองไม่ได้
ผมขึ้นไม่ได้แล้วเมื่อกี้ผมออกไม่ได้
โอ้ยเหี้ยติดในบ้าน
ถ้ากูตายตรงนี้
จริง
อยู่ไหนเนี่ย
ตัดใบอะไร
ผมขี้หลังอ่ะผม
ไม่กำลัง
โดนใช่ไหม
Is back.
พี่ผมที่หลังเข้ากระหม่อมเลย
ต้องพูดอะไรเยอะเพราะว่าเรารู้มือ
ครับ
อุ้ย ไอ้เหี้ย ลืมมองทาง
ไม่ได้เหรอนายคือน้ำ
ได้ครับชุบชุบแต่บนบกนะฮะแต่ว่าตัวถลายมา
โอเคตัวไหลอ่ะ ไอ้พัดรอดจังนี่ โอเคมันตายอย่างนี้นะ
แข็งแนวแข็ง
เฮ้ยมึงจะเล่นกูเลยนะฮะ
มาละฉันกลับมาละ เอาพี่สิงโตพี่สิงโตหาย
ไปดีไง
ขอเล่นหน่อย
ลองเรียกพี่ดิ
โอ้ยขอเล่นหน่อยนะ
เฮ้ยมีคนอยู่หน้าร้าน
แล้วลองเรียกพี่ดิเดี๋ยวปล่อย
เฮ้ยเนิร์ด
อุ้ยพี่เนิร์ดว่ะ
นี่ต้องให้ตาแบงค์เล่นนะ
ใช่พี่แบงค์พี่แบงค์อยู่หน้าร้านเหรอ
กูเมาแจ้ง
เจอสีขาวเจอสีขาวเจอสีขาว
อะไรวะ
เฮ้ยผมตีสองทำไมพี่ตายคนเดียววะโธ่
เล่นดีๆละ
เอ้ยโดนตีทะลุกง
ตรงความไม่ตรง
ไอ้เวทคนตีทะลุกงมั่วเลยว่าจากนี้ก่อนนะ
ข้าวมาย่างข้าว
กูจะซ้อนมึงไหนมึงเล่น
ของจริงครับหมอ ตัวเดียวให้
โอ้หิวหิวศพด่วน
นอกวงล้วน เอาคนละตี้ก็พอแล้ว
ตีละคน
อืม เฮ้ยผมไม่มีว่ะ
เขาเล่น
ผมไม่มีที่ซ่อม
ซ่อมเลย
หมดหมดซ่อมหมด
ไวมาก
พี่เบิร์ดซ่อม
ไวมาก
มาผมขับเองพี่อยากให้เขาทำวงสักพันเมตรว่ะแม่งตายนอกวงกันได้
เนาะ
รออะไรอ่ะพี่
พี่ report ไปแล้วแต่เขาไม่ฟังพี่เลย
แบบเข้าวงปุ๊บก็คือกดเกิดได้อะ
ง่วงกลางคืนผมไม่นอนอยู่แล้ว
จริงของจริง
ไปโหดเลย
อะ เพื่อนร่วมทีม เห็นฉันหน่อย โอ้คนโคตรเยอะอะ
อยู่นี่ เฮียเกือบ โอ้พี่ได้ เฮ้ยกลับมาเหรอพี่
อยู่เขากำลังเก็บ
พี่บอกว่าไงบอกว่าไง
นี่ก็ไปแล้วสองสามท่อแล้วอ่ะ
มีเน็ตแต่ลำนิดหน่อย
รู้กัน
เอ้ยจะคาโก้แล้วต้องออกนะ
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวแล้วแต่
เรื่องก่อนได้เราจบเราจบเรื่องนี้ได้
ก็มันจบคือตอนจบ
ชุบชุบ ชุบก่อน เดี๋ยวจบเรื่องนี้ให้แต่ชุบก่อน
พี่อยู่ฝั่งไหนก็ไหนจะได้ไปช่วยได้ เดี๋ยวละ จะเอางี้ใช่ พี่ว่าฮาคีผมแรงเอาไหม
ออกนะออกนะชุบเพื่อนเลย
อะไร ออกครับออกครับ เต่าเจอเต่าแล้ว
อันนี้มีขอเล่นก่อนปะร้าน
พอพอรู้พอ
จบแล้วจบแล้วเนี่ย
ขอเล่นหน้า
มาเอาเต็งละเต็งละ
มีสองแก๊งมีสองแก๊ง จับดิก็งั้นก็ต้องจับอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออว่ะเออว่ะ
ใช่ไหม
ไม่มีคน เจี๊ยบ
เฮ้ยมันเหลือสีส้มอีกนะ
อ่ะไหนอะ
ใช่ไหมเนี่ย
พี่เปิร์ดถ้าพิมพ์ว่าฟักฟักแปลว่าอะไรพี่เปิร์ด
งั้นเรางั้นเราเจอสีส้ม
F U C K
เล่นไหม
เป็นคำหยาบ
ก็นั่นแหละจะพิมพ์
สี่ศูนย์แปด
มันแปลว่าถ้วย
มามาขอชนะนะ การกิฟต์ดรอปด้วยร้านนี้จัดไป
อุ๊ยนั่น
สวยสุพัฒน์ต้องเอาอีกอะ
ไอ้ด้านมึงเล่นร้านได้ที่ไอ้นี่ป่ะปะอ่ะกูชุบใครอ่ะ
โชคชะตามันเล่นตลกเหรอวะ เดี๋ยวกูจัดการโชคชะตาไอ้ที่นี่เอง ขออนุญาตหยาบนิดหน่อยครับ
พอใหญ่ครับ
พี่ปืนชุบพี่ปืนชุบผมเอง
หน่อยพอใหญ่หน่อยใครว่างบ้าง
I feel
ไปนี่เลยไปนี่เลยยัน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 เลย
เจอ
พี่กดปืนให้หน่อยพี่แวน
แต่มันก็คงตายไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no way
อาร์ต
ไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้ข้าวมึงได้นี่มาป้า
พี่ปื๊ดเอาไม้ผมงัดมาพี่ปื๊ด
พวกมึงงานกันอ่ะไม่ได้เลยเหรอ
ชุบชุบตื่นมาไม่เอาอะไรเลย
ไม่งัดหรือว่ามึงไม่ได้ร้าน น้องมึงพูดได้
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
พี่ปื๊ดของงัดตู้นะของงัดตู้
เออ
ขอที่งัดด้วยอันหนึ่ง
แบงค์
เปิดกระเป๋าดูนะลุ้นลุ้นแถบขวาเอา
มันจะลุ้นเหรอพี่แบบนั้น
ลุ้นดีมันก็ค่อยมาทีละอย่างสองอย่าง
ได้หรอ
ไม่ได้ปะได้ปะเวทดูลุ้นเอานะ
พี่เวทได้พี่เวทได้
อย่างนั้นไม่เสร็จเลย
ได้วะได้เกาะห้าตัววะ